อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ในเมืองอวิทปุระ แคว้นเสรีวะเนาะเป็นแว่นแคว้นหนึ่งอยู่ในประเทศอินเดีย มีตระกูลเศรษฐีเก่าแก่ตระกูลหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ ฐานะของเพิ่นก็ล่มจมไป ในตระกูลนั่นตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงยายกับหลานสาวอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าๆและก็มีของมีค่าอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือถาดทองคำ ต่อมาบัดนี้มีพ่อค้าหาบเร่สองคนจากต่างเมืองเดินทางข้ามแม่น้ำนิลวาหะเข้ามาค้าขาย ยายกับหลานก็นำถาดทองคำใบนั้นมาแลกสินค้า พ่อค้าผู้หนึ่งเป็นคนโกงบัดนี้บ่ซื่อสัตย์ก็ตีราคาถาดแบบกดราคาต่ำกว่าราคาจริงอย่างหลวงหลาย ส่วนพ่อค้าอีกผู้หนึ่งเล่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตตีราคาถาดตามความเป็นจริง ในศาสตร์นั้นพระพุทธเจ้าของเฮานี่เกิดเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ ส่วนพระเทวทัตนี่เกิดเป็นพ่อค้าโกงบ่ซื่อสัตย์ทั้งสองนี่ก็ไปค้าขายนำกัน เมื่อไปฮอดไปถึงเมืองอริธปุระแล้วพ่อค้าสองคนนั้นก็สำรวจเบิ่ง ถนนหนทางและก็ทำเลที่ผู้คนปลูกบ้านเฮือนอาศัยอยู่ก็เพราะว่าในเมืองนี่มีถนนใหญ่อยู่สองสาย ซึ่งตอนแรกแยกกันและก็อ้อมไปบรรจบกันตั้งด้านซ่านเมือง ผู้คนนิยมปลูกบ้านเฮือนอาศัยอยู่ตามสองฝากถนนก็เลยตกลงกันไป ขายของตามถนนคนละสาย สินค้าที่นำไปขายนั่นก็มีตั้งแต่ หม้อหุงข้าวกาน้ำของใส่จิปาถะรวมไปถึงเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆที่คนในเมืองนั่นพอมีกำลังทรัพย์สามารถที่จะจับจ่ายและก็แลกเปลี่ยนได้ เมื่อตกลงแยกถนนกันแล้วพ่อค้าสองคนนั้นก็สะพายถุงใบใหญ่ที่ใส่ สินค้าและก็ออกย่างเร่ขายพร้อมทั้งฮ้องบอกซื้อสินค้าไปนำ ถนนสายที่พ่อค้าผู้โกงนั่น ย่างเร่ไปฮ้องขายของนั่นเป็นถนนที่ตระกูลเศรษฐีเก่าดังที่ได้เว้ามาน่ะตั้งอยู่ตระกูลนั่นตอนนี้ล่มจมเบิดแล้วผู้คนต่างแยกย้ายกันทรัพย์สมบัติกับเบิดสิ้นไปในบ้านก็เลยเหลืออยู่เพียงสองคนก็คือยายกับหลานสาว สมัยที่ยังหงเฮืองอยู่นั่นคนในบ้านนี่ก็สิใส่ของที่ดีๆบ่ว่าสิเป็นถาดทองคำจานทองคำ เมื่อถึงข้าวตกอับผู้คนแยกย้ายกันไปกับพ้อยน้ำของใส่ที่มีค่าเหล่านั้นไปน้ำ ตอนนี้ในบ้านนี่ก็เลยเหลือของมีค่าอยู่เพียงสิ่งเดียวก็คือถาดทองคำซึ่งเป็นถาดใบที่มหาเศรษฐี บรรพบุรุษของตระกูลเนี่ยเคยใช้ ถาดทองคำใบนี้เนี่ยว่างซ่อนอยู่ภายในภาชนะใบอื่นบ่มีผู้ใดใส่เบิ่งแล้วมันก็เลยสกปรกฝุ่นจับดำเคลอะคละไปเบิด ถึงอย่างสั้นก็ยังเป็นของใส่สิ่งเดียวที่ยายกับหลานคู่นี่เห็นว่าพ่อสิมีค่าหลายกว่าของใส่สิ่งใดในบ้าน พ่อค้าโกงฮ้องขายสินค้าไปตามท้องถนนเพิ่นก็ฮ้องหมอพี่น้องหมอกาน้ำก็มีดูของใส่ต่างๆเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆผู้ใดสนใจมาหาซื้อได้อยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ พ่อค้าโกงก็ฮ้องขายสินค้าไปตามถนนเนาะกาน้ำก็มีหมอก็มีเด้อเอาของใส่ต่างๆเครื่องประดับมาซื้อพี่น้อง เพิ่นก็ฮ้องไปจังซี่ล่ะบ้านใดเอิ้นให้หยุดก็สิหยุดเมื่อนั่นก็มีผู้คนแลกเปลี่ยนสินค้าพอสมควรเขาก็เร่ร่องขายจนมาฮอดประตูบ้านของหลานกับยายคู่ดังที่ได้เว้า หลานสาว พ่อเห็นคน มาขายของมาอีหยังจังสั่นเนี่ยก็เลยบอกกับยายเมื่อได้ยินเสียงฮ้องของพ่อค้าฮ้องขายสินค้า บอกว่ายาย ซื้อเครื่องแต่งโตให้ข่อยจักอย่างได้ที่ละยาย หลานก็อยากได้เครื่องแต่งโต ตามภาษาผู้สาวว่าแต่ไป ยายก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าหลานเอ้ยหลานเอ้ยเฮาเนี่ยมันจนเฮาเนี่ยมันทุกข์มันยากสิเอาหยังมาซื้อเขาละหลานว่าแต่ เอายายบ่มีเงินจะ เอาของในบ้านไปแลกเขาที่ละยายว่าแต่หลานก็บอกกับยาย ยายก็หัวขวัญบอกโอ้ยโอ้ยว่าแต่เอาของไปแลกซะบ่ละว่าแต่อุ้ยบ้านเฮามันก็บ่เห็นของมีค่าอีหยังพ่อสิเอาไปแลกได้นี่หลานว่าแต่ยายก็เว้ากับหลาน ด้วยความที่ฮักที่แพงเนาะก็เว้าไปหัวขวัญไปนำ หลานสาวพ่อได้ยินยายเว้าจังซั่นก็บอกว่ายายมีที่ละว่าซั่นมันมีถาดเก่าใบหนึ่งบ่มีผู้ใดใส่หลานคิดว่าน่าสิเอาถาดใบนี้ไปแลกได้เด้ว่าซั่น ยายพ่อได้ยินหลานสาวเว้าจังซั่น ก็เห็นดีเห็นงาม กับหลานเนาะได้เห็นดีเห็นงาม ว่าแม่นได้เนาะว่าซั่นเพราะว่าเฮามีถาดใบเก่าๆฝุ่นมันก็จับเคลอะอยู่ก็เลยเอิ้นพ่อค้าให้มาในบ้านเมื่อพ่อค้านั่งลงเรียบร้อยแล้วก็เลยได้นำถาดใบดังกล่าวมาให้เบิ่งพร้อมทั้งเว้า บอกว่าโอ้ยท่านโอ้ย หลานสาวข่อยนี่อยากได้เครื่องประดับจักชิ้นหนึ่งแต่ว่าบ่มีเงินซื้อจึงสิขอเอาถาดเก่าๆใบนี้แลกเอาเจ้าสิให้บ่ว่าซั่น ยายก็เว้ากับพ่อค้า พ่อค้าผู้นั้นบัดนี้รับถาดมาก็มาพลิกเบิ่งก็ฮู้ว่าโอ้มันบ่แม่นถาดธรรมดาเด้อว่าซั่นมันมีค่าหลายเด้อว่าซั่น ก็เลยลองเอาปลายเข็มขีดไปที่เนื้อถาดเบิ่ง ก็เห็นฮอยขีดเป็นสีทอง ด้วยความชำนิชำนาญเขาก็ฮู้ได้ทันทีว่าห่วยถาดใบนี้เนี่ยมันเป็นถาดทองคำเด้อว่าซั่น ถาดใบนี้เนี่ยมันเป็นถาดทองคำว่าซั่น เรื่องเล่าสิเป็นจังใดญาติโยมเรื่องมันยังยาวอะนะเป็นจังใดเบิ่งว่าถาดทองคำใบนี้เนี่ยมันสิเป็นจังใดสิมีราคาตัวใดสิได้ราคาบ่พ่อค้าผู้นี้มาพ้อแล้วนี่สิได้ถาดทองคำใบนี้ไปบ่แต่ว่า เล่านี่เบิ่งแล้วนี่สิบ่ค่อยซื้อปานใดเด้นี่เนาะออกเป็นญาติโยมเนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยมาฟังเด้อมื้อใหม่ค่อยมาฟังนิทานเรื่องนี้มันยังยาวอยู่ยังบ่ทันจบอะนะแต่ว่าเวลามันสิเบิดก่อนมันสิเล่าบ่จบอีกแล้วเนาะเดี๋ยวโยะไว้โยะไว้ เบิ่งตอนนี้ก็ พ่อค้าผู้นี้เราเอาเข็มมาขีดเบิ่งห้วยว่าซั่นมันบ่แม่นถาดธรรมดาเด้นี่ว่าถาดทองคำเด้นี่ว่าซั่นแต่ว่ายายกับหลานนี่ก็บ่ฮู้ดอก เพราะว่าเราก็ บ่ได้หัวซ่ามันน่ะนะยายกับหลานว่าสิเป็นถาดอีหยังแต่ว่าก็เห็น ว่ามันเป็นถาดเหลืออยู่ใบนึงว่าซั่นไปเรื่องเล่าสิเป็นจังไดมื้อใหม่ค่อยมาติดตามเด้อออกเป็นญาติโยม